ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับกับช่อง RUSTIC GUY ผู้ชายบ้านๆนะครับวันนี้ผมก็จะมานะครับ อ่าจริงๆผมก็ทำนานแล้วแหละแต่ก็จะมาบอกเพื่อนๆที่ยังไม่ไม่รู้เนาะแต่ถ้าช่างคนไหนรู้แล้วก็ก็ข้ามนะครับคือผมจะเปลี่ยนนะครับ จากสวิตช์ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยครับด้านบนจะให้มันอยู่ในแนวข้างอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันอยู่ในแนวข้างนะครับคือหมุน หมุนหัวมันกลับมันนะครับอ่าก่อนอื่นเลยครับ คือเปลี่ยนสวิตช์นะครับจากจากจากที่มันอยู่ด้านบนเนี่ยที่เราต้องเปิดปิดในมุมนี้นะครับเนาะให้มาเปิดปิดในมุมนี้แทนนะครับ นะครับเนาะอ่าก่อนอื่นนะครับก็ทุกคนก็ต้อง วัดกันก่อนครับว่า น็อตนะครับ ทั้งสี่ด้านเนี่ยครับ มันมีช่องอ่ายึดน็อตเนี่ยเท่ากันไหมนะครับเนาะซึ่งผมคิดว่าส่วนใหญ่ก็เท่ากันหมดแล้วนะครับเนาะ ก็ลองวัดดูนะครับสองข้างนี้เท่ากันไหมนะครับเนาะ ก็ เท่ากันนะครับทั้งสองข้างนะครับก็คือมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามารถหมุนกลับทิศได้นะครับ ทำไมต้องหมุนกลับทิศได้ครับเพราะว่า เวลาเราตัดเหล็กหรืออะไรนะครับ ถ้าเราให้สวิตช์อยู่ด้านบนเนี่ยมันจะเปิดปิดยากแล้วก็มีความเสี่ยงต่อต่อการควบคุมความปลอดภัยของเรานะครับ ครับอันนี้ก็ผมก็หมุนน็อตทั้งสี่อันออกนะครับ น็อตทั้งสี่อันออก อ่าเดี๋ยวผมจะเล่า หลังจากเปลี่ยนเสร็จผมจะอ่าเล่าประสบการณ์นะครับ อ่าประสบการณ์เฉียดตายครับจากการใช้ อุปกรณ์แบบนี้ครับตอนนี้ผมยังเป็นอ่ายังยังทำยังเริ่มใช้มันใหม่ๆที่ยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับ อ่า พอหมุนออกนะครับทั้งสี่รูนะครับ ทั้งสี่รู หมุนออกท่อนหมอกแล้วนะครับเนาะ เราก็จะพลิกสวิตช์นะครับ โดยการ ขยับดึงออกมานิดนึงนะครับดึงออกมานิดนึง แล้วก็กลับมาอยู่ทางด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า คือตอนแรกมันอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ตอนที่ซื้อมานะครับมันอยู่ในในลักษณะนี้นะครับ เราก็ถอดมันออกนะครับ แล้วก็หมุนกลับมาลักษณะนี้แล้วก็ยึดน็อต ยึดน็อตใหม่นะครับทีนี้เวลาเราตัดเหล็กอะไรครับ มันก็จะเปิดปิดสะดวกละเห็นไหมครับ จากเดิมที่มันเป็นแบบนี้ เวลาตัดเหล็กก็ต้องเอานิ้วชี้เป็นตัว เปิดปิดสวิตช์ใช่ไหมครับ อยู่ในแนวนี้ต้องเอานิ้วชี้เป็นตัวเปิดปิดสวิตช์ซึ่งมันไม่ปลอดภัยเลยเพราะว่า <laughs> มันเราต้องเอานิ้วชี้ประคองนะครับ เนี่ยเปิดปิด ครับ อืม มันไม่สะดวกเลยนะครับ แต่ถ้าเรามาอยู่ในมุมนี้นะครับ อยู่ในมุมนี้ นะครับ เวลาเราตัดเหล็กเราก็ใช้นิ้วโป้งได้เลย เปิดปิด มือนึงกำอีกมือนึงก็ support นี้ก็ใช้นิ้วโป้งเปิดปิดได้ทำตามสบายเลย ตรงข้ามนะครับ ถ้าตัดเหล็กอยู่ในแนวนี้นะครับ เราก็มาเปิดปิดตรงด้านนี้นะครับ มันก็มันก็ต้อง ต้องเอายกนิ้วชี้ขึ้นมา ซึ่ง ระหว่างตัดถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเงี้ย มันสะบัดรุนแรงมากนะครับ ผมก็เคยผ่านมาแล้วนะครับ การที่จะปิดอย่างเงี้ยยากมาก วิธีของผมคือดึงปลั๊กทิ้งเลยนะครับ ตอนนั้นดีที่มือผมอยู่ใกล้ปลั๊กนะครับ ก็เลยข้อเท้าเลยไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังครับ ตอนนี้เดี๋ยวผม อ่า แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับใครนะครับ ที่ถอดออกมาเยอะขนาดนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะกดเข้าไปยากนะครับ เพราะว่ามันติด ถ่านนะครับ ถ่านถ่านที่เขาอ่าเป็นขั้วสัมผัสของหน้าคอมพิวเตอร์ของไอ้แกนมันนะครับ แกนมอเตอร์มัน จะต้องถอดถอดถ่านนี้ออกก่อนนะครับ ถึงจะกดมันเข้าไปได้นะครับอ่าขออนุญาตถอดให้ดูนะครับเนาะ ผมผมไม่ได้เตรียมไขควง แล้วไขควงอ่าไขควงแบนนะครับเนาะเราใช้ไม้บรรทัดนะครับ เปิด ที่ผมเลือกใช้ฮิตาชิก็เพราะว่ามันราคาถูกครับ ตอนนั้นซื้อมาก็ราคาประมาณสัก แปดร้อยกว่าบาทเก้าร้อยนะครับ ไม่แพงเพราะไปดูยี่ห้ออื่นแล้ว ยี่ห้อที่เขานิยมกันนะครับ ก็เป็นพันกว่าบาทนะครับ อย่างหนึ่งผมลองไปจับน้ำหนักมันก็หนักอยู่ ผมคิดว่า ไอ้หนักๆเงี้ยครับ เวลาตัดอะไรนะมันมันมันน่าจะมั่นคงกว่านะครับ คือน้ำหนักมันแล้วมีแรงแรงหน่วงอะไรเยอะกว่าเงี้ยครับ ถ้าเบาๆก็ดูเหมือนจะเป็นของจีนอย่างเงี้ยครับ อันละประมาณสักสี่ สี่ร้อยอย่างเงี้ย สี่ร้อย ของจีนสามร้อยสี่ร้อยใช้ได้แป๊บเดียวก็ไหม้นะครับ ผมก็เลยซื้อของฮิตาชิไปเลยนะครับ ก็เคยเห็นเขารีวิว ใช้ เครื่องเจียร์ของจีนแบบถูกๆก็ถ่านออกมาก่อนนะครับ ก็ถ่านออกมาก่อนนะครับ เราก็จะกลับได้นะครับ กลับ กลับสวิตช์ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมียางรองลูกปืนอยู่นะครับ พยายามจัดจัดยางรองลูกปืนให้ให้อยู่ตรงกับ ของเดิมนะครับ หรือว่ามันออกมาก่อนก็ได้นะครับ ถ้าถ้าใครเอาออกมาได้เนาะ ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้นะครับ จากเดิมที่อยู่แนว แนวนี้นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดู จากเดิมที่อยู่แนวนี้นะครับ เราก็หมุน ให้มันอยู่แนวนี้ซะนะครับ อันนี้นะครับ นะครับก็จะตัดง่ายละนะครับ ขออนุญาตหมุนน็อตแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับการหมุนน็อตยึดรูเดิมของมันนะครับ ถ้ามันหมุนยากครับเราถอดกาดออกมาก่อนได้ครับแล้วก็ทำการหมุนนะครับ มันก็จะทำให้เราหมุนหมุนได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ คือตอนผมซื้อมาใหม่ๆก็ ไม่มั่นใจในการแกะนะครับก็ไปขอพี่ช่างที่ทำงานนะครับเขาก็แกะให้แล้วก็ทำให้นะครับ อ่า คือถ้าเราจะตัดเหล็กเราก็หมุนในแนวนี้สวิตช์สวิตช์อยู่ด้านบนนี้แต่ถ้าเราจะเจียเราก็กลับสวิตช์ให้มาอยู่ด้านบนแบบนี้เหมือนเดิมได้นะครับจะเจียชิ้นงานอะไรอย่างเงี้ยครับเจียสนิมหรือว่าเจียสีหรือว่าเจียเหล็กให้มันเรียบเนียนครับก็ทำ สวิตช์อยู่ด้านบนได้นะครับแต่ถ้าเราจะตัดเหล็กก็ สวิตช์มาอยู่ด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะครับคือแล้วแต่เราจะหมุนได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้อง fix แล้วแต่ความถนัดของคนนะครับคือเผอิญ ผมก็ถนัดหมุนไปหมุนมาแบบนี้ครับ อ่ามันมันก็ไม่ได้เสียอะไรผมหมุนมาสักหกเจ็ดรอบแล้วนะครับเนาะ นะครับหกเจ็ดรอบอะ ถ้าตัดเหล็กนะครับสวิตช์อยู่ด้านบนนะครับมือประคอง นะครับ ถ้าเปิดปิดก็ง่ายใช่ไหมครับอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าจะเจียเหล็กนะครับเราก็กลับสวิตช์ให้มาอยู่ด้านบนนี้ เราจะเปิดปิดก็จะง่ายเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครถนัดแบบนี้ก็ได้เพราะเจียเหล็กมันก็ไม่ได้สะบัดอะไรมากนะครับให้อยู่ด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะครับอ่า อ่าแล้วแต่แล้วแต่ของคนนะครับเนาะอืม ตอนนี้ของเรื่องกาดนะครับกาดในการ ในการกันสะเก็ดไฟหรือกันเศษเศษอ่าเหล็กในการตัดนะครับตอนที่เราซื้อมาครับมันมันจะอยู่ในท่าแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ในท่าแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ซื้อมา เวลาตัดอะไรมันจะลำบากมากนะครับเนาะตัดอะไรจะลำบากมากผมก็เลยอ่าหมุนน็อตตัวนี้ครับ สองนี้ให้มันหลวมนิดนึงนะครับเวลาตัดเราก็แค่ปรับมุมองศาไงครับคือหมุนพอพอประมาณนะให้มันหลวมนิดนึงอย่าให้มันหลุดออกมานะครับให้มันพอมีความฝืดอยู่นะครับเนาะเวลาเราตัดเราก็เอียงมุมแบบนี้ได้นะครับเอียงมุมตัดกี่องศาก็ได้นะครับอย่างนี้กำสะดวก นะครับเปิดปิดสะดวกนะครับ เอียงมุมตัดในแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเราจะเจียเราก็กลับมาแบบเดิม กลับมาอยู่ในแนวนี้ นะครับเราก็เจียได้ เจียได้นะครับ เจียได้ หรือจะตัดด้านซ้ายด้านขวาอย่างนี้ก็ได้ครับ หมุนครับ คือถ้าเราหมุนแน่นไปเลยฟิกไปเลยนะครับเวลาทำงานนะครับมันจะไม่สะดวกก็หมุนพอมีความฝืดอยู่นะครับมีความฝืดอยู่ แต่ให้พอสามารถปรับปรับมุมองศาในการตัดได้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรานะครับอ่านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง RUSTIC GUY ผู้ชายบ้านๆด้วยนะครับอ่า ถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆก็ได้มามาแนะนำให้ดูอีกนะครับเนาะฝากเป็นกำลังใจกดติดตามช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย